The Bike World จุดเริ่มต้นของการเดินทางที่เต็มไปด้วยความสนุกและพลังแห่งอนาคต วันนี้เราจะพาทุกคนมาทำความรู้จักกับ สองพันยี่สิบหก Kawasaki Bruski หนึ่งร้อยยี่สิบห้า รถมอเตอร์ไซค์คลาสเล็กที่ถูกออกแบบมาเพื่อการใช้งานที่ครบเครื่องทั้งในเมืองและการเดินทางไกล Kawasaki ได้ผสมผสานดีไซน์ทันสมัยเข้ากับเทคโนโลยีใหม่ๆ เพื่อตอบโจทย์ผู้ขับขี่รุ่นใหม่ที่ต้องการความคุ้มค่า ความทนทานและสไตล์ที่ไม่ซ้ำใคร Kawasaki Bruski หนึ่งร้อยยี่สิบห้า รุ่นปี สองพันยี่สิบหก มาพร้อมเครื่องยนต์ หนึ่งร้อยยี่สิบห้า ซีซี แบบ สี่ จังหวะระบายความร้อนด้วยอากาศที่พัฒนาขึ้นให้มีประสิทธิภาพสูงกว่าเดิม ให้กำลังขับที่นุ่มนวลและประหยัดน้ำมันเป็นพิเศษ เหมาะสำหรับการขับขี่ในชีวิตประจำวันและการใช้งานที่ต่อเนื่อง ระบบหัวฉีดอิเล็กทรอนิกส์ช่วยให้การเผาไหม้สมบูรณ์ ทำให้เครื่องยนต์ตอบสนองได้ทันใจและเป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อม การออกแบบภายนอกของ Bruski หนึ่งร้อยยี่สิบห้า โดดเด่นด้วยสไตล์สปอร์ตที่ผสมผสานความดุดันและความเรียบง่าย ตัวถังมีขนาดกระทัดรัดทำให้ควบคุมง่ายและเหมาะสำหรับการขับขี่ในเมือง ไฟหน้าเลดดีไซน์ใหม่ช่วยให้ทัศนวิสัยชัดเจนแม้ในเวลากลางคืน ไฟท้ายและไฟเลี้ยวก็เป็นแบบเลดเช่นกันเพิ่มความปลอดภัยและความทันสมัย เรือนไมล์เป็นแบบดิจิทัลเต็มรูปแบบที่แสดงข้อมูลครบถ้วนทั้งความเร็ว รอบเครื่องยนต์ระยะทางและระดับน้ำมัน ระบบกันสะเทือนถูกออกแบบมาให้ขับขี่ได้อย่างมั่นใจ โช้คหน้าแบบเทเลสโคปิกและโช้คหลังเดี่ยวที่ปรับระดับได้ทำให้ควบคุมง่ายทั้งในทางเรียบและทางขรุขระ ระบบเบรกเป็นดิสเบรกทั้งด้านหน้าและด้านหลังพร้อมระบบ ซี บี เอส ช่วยเพิ่มความปลอดภัยในการเบรกทุกสถานการณ์ ล้อแม็กขนาด สิบเจ็ด นิ้วพร้อมยางที่ยึดเกาะถนนได้ดีช่วยเสริมความมั่นใจในทุกการเข้าโค้ง สิ่งที่ทำให้ Kawasaki Bruski หนึ่งร้อยยี่สิบห้า มีความพิเศษคือความสมดุลระหว่างความแรงและความประหยัดน้ำมัน อัตราสิ้นเปลืองเชื้อเพลิงต่ำทำให้ผู้ขับขี่สามารถใช้งานในชีวิตประจำวันได้อย่างคุ้มค่า เหมาะกับทั้งผู้ที่เริ่มต้นขับมอเตอร์ไซค์และผู้ที่มองหารถเล็กแต่ทรงพลังสำหรับการเดินทางระยะไกล นอกจากนี้ยังมีระบบเก็บสัมภาระใต้เบาะที่กว้างเพียงพอสำหรับของใช้จำเป็น ดีไซน์ที่ทันสมัยและสีสันใหม่ของปี สองพันยี่สิบหก ทำให้ Bruski หนึ่งร้อยยี่สิบห้า มีความโดดเด่นและดึงดูดสายตาไม่ว่าจะขับในเมืองหรือบนถนนใหญ่ก็ดูสะดุดตาและทันสมัยคาวาซากิยังได้เพิ่มรายละเอียดเล็กๆที่ช่วยยกระดับประสบการณ์การใช้งาน เช่นเบาะนั่งที่ออกแบบตามหลักสรีรศาสตร์เพื่อความสบายในการนั่งนานๆ และระบบชาร์จ ยู เอส บี ที่ติดตั้งมาให้เพื่อความสะดวกสบายของผู้ขับขี่ โดยรวมแล้ว Kawasaki Bruski หนึ่งร้อยยี่สิบห้า ปี สองพันยี่สิบหก เป็นรถมอเตอร์ไซค์คลาสเล็กที่ตอบโจทย์ครบทุกด้าน ไม่ว่าจะเป็นความประหยัดความแรงความทนทานหรือความสวยงามเหมาะสำหรับทุกเพศทุกวัยที่ต้องการรถคู่ใจที่ใช้งานง่ายและคุ้มค่า หากคุณกำลังมองหารถจักรยานยนต์ที่ครบเครื่อง Bruski หนึ่งร้อยยี่สิบห้า คือคำตอบที่ไม่ควรมองข้าม อย่าลืมกดติดตามช่องของเราเพื่ออัปเดตข้อมูลรีวิวรถรุ่นใหม่ๆและข่าวสารวงการมอเตอร์ไซค์ก่อนใคร